เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมในที่สุดนะครับผมตัวละครที่ต้องบอกว่าทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนานมากได้รับทำการ EZA เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าช่วงนี้ ร่าง 4กำลังมาน่ะเนาะต้องบอกแบบนี้เลยก็มา EZA เรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูกันว่า EZA แล้วจะพังหรือจะปัง ต้องบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยผมค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเขาเยอะนะเพราะว่าทีมลิงยักษ์อะคือในอนาคตอันใกล้อะไดมะเราก็เห็นแล้วใช่ไหมตัวอะไรจะมา คือตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วเว้ย ที่ภาค GT มันจะพังอาจมาลุยกันเลยครับ ขอโหดนะสำหรับโกคูไซย่า4และก็ป่าเบไซย่า4ที่ฟิวชั่นเป็นโกจิต้าได้นะครับ ตัวนี้มันเท่อยู่แล้วทำให้ตาย 10 เต็ม 10 อยู่แล้วฟิลไฟหรือ GT Hero คิบวก3 HP Attack Defense บวก 170% ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าตัวเก่าอ่ะ แม่งยังเหมือนเดิมไหมเนาะแล้วก็แคปพลังขึ้นเต่าก็ได้บวกไปอีกละ30 เลยนะครับผมมาดูนะครับผม Passive Skill นะครับเปิดตัว Animation ใช้งานนะครับก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะ คือเปิดแล้วปุ๊บแล้วใช้เลยDamage Reduction 77%และทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตาย 1 turn หมายความว่าออกมา 1 turn เราไม่ลด damage เลยก็แน่นอนครับ มันจะทำให้ตัวละครตัวนี้ครับสามารถที่จะแทงในตำแหน่งที่ 1 ได้แบบอยู่เลย ผมใช้คำว่าอยู่เลยนะ เพราะว่าลด 77%บวกกับคิบวก 2 Attack and Defense และการ All Attack อีก 7 turn โอ้โหคือแบบ turn แรกอะผมมั่นใจว่าไม่ตาย ล้านทั้งล้านยังไงก็ไม่ตาย ตัวละครนี้ผมมั่นใจเลย turn แรกไม่มีใครเอามันลงนะครับลด damage เยอะมากๆนะครับผมแล้วมีการ์ด All Attack มาให้ด้วยนะครับนี่แอนิเมชันเปิดใช้งานนะ แต่ต้องบอกนะว่าจะเก่งได้แค่ turn แรกนะ ซึ่งถามว่าแค่ turn แรกเพียงพอไหมสำหรับผมเนาะเพียงพอแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่ามีการ์ดมาด้วยไงมันมีการ์ดมาแล้วไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยผมมั่นใจนะคือตอนเนี้ยมันเปิดเว็บเขายังไม่อัปเดตอะมันก็เลยดูเทียบตัวเก่าตัวใหม่ไม่ได้ ถ้าเกิดผมแบบจำอะไรผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมตามภาษาตามสไตล์อยู่เนาะแม่งชอบลืมอยู่แล้วผมอะมาดู Basic Effect ครับ Attack and Defense บวก 200%นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่มีการเก็บคีย์อะคีย์จะบวก 2 เลยครับต่อทุกประเภทไทยเลยนะทำให้ตัวละครตัวนี้เก็บคีย์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ for every ทุกครั้งที่เก็บลูกแก้ว Attack and Defense จะบวกไปเลยครับ ลูกละ 10 Max สูงสุดคือ 77%นะแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่เก็บลูกแก้วลุงfor every rainbow คีนะครับจะทำให้เพิ่ม critical ไปอีก 10%แล้วก็ ทำการโจมตีเมื่อมีคีเท่ากับ 17 หรือมากกว่าจะทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็นท่าไม้ตายเลย และเมื่อคีเท่ากับ 24 ในขณะที่คุณกำลังโจมตีเนี่ย เอ้ยไม่สิ เมื่อคีเท่ากับ 20 ในขณะที่คุณกำลังโจมตีนะครับ จะทำให้คุณตีเข้าทะลุทุกสีและยิงท่าไม้ตายซ้ำหมายความว่าคุณเก็บคีได้ 20 เนี่ย โอ้โห คุณเบิ้ลท่าไม้ตาย 3 รอบแบบเน้นๆเลยนะ 3 รอบเน้นๆ บวกกับอีก 4 รอบ เป็น 4 รอบกับเปิดแอนิเมชันใช้งาน เพราะฉะนั้นอ่ะ ก็เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน ก็อย่าให้โดนภาวนาในความคิดผมนะ ภาวนาอย่าให้โดนบอสที่มันซิลท่าไม้ตายที่มัน stun ใส่คุณได้ เพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันจะไป combo กับการที่ตัวละครนะครับ สามารถที่จะ stack ในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันได้ มันคือข้อดีตรงนี้เว้ยที่มาถึงคุณสามารถที่จะ stack พลังของตัวละครตัวนี้ให้มันสูงขึ้นไปได้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะคุณก็ดูแล้วกันว่าบอสอ่ะมันมีสถานะ stun อะไรหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าร่างแรกเนี่ยดูดีมากนะครับร่างแรกคือไม่ขี้เหร่เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับร่างแรกคือใช้ได้แล้วก็นี่มันไปเอาภาพของใครมาเนี่ยโอ้ย <laughs> นะครับผมก็ร่างแรกถามว่าผมสอบผ่านไหมผมให้สอบผ่านแบบ easy เลยก็คือมันเรียบง่ายครับเรียบง่ายโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันกากมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังผมใช้คำนี้เลยแล้วกันเพราะว่ามันออกแบบมาค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าแท้งใน turn แรกที่ออกมาและที่เหลือคุณก็เปลี่ยนสลับตัวไปตำแหน่งที่2ที่3เอาตามไปนะครับและจุดเด่นของเนี่ยมันคือการแปลงร่างเป็นโกจิต้ามากกว่าเนาะก็สำหรับผมร่างแรกโอเคเดี๋ยวเราไปดูเป็นโกจิต้าดีกว่าตัวเนี้ยผมบอกเลยโคตร peak เนี่ยผมเนาะต้องเก่งต้องโหดนะครับผมไปดูกันเอาละครับหลังจากที่แปลงร่างเป็นโกจิต้านะครับผมเรามาดูว่าเขาทำอะไรได้นะครับต้องบอกเป็นการ์ดที่เท่มากๆผมใช้คำนี้เลยเป็นการ์ดที่เท่มากๆนะครับผม Damage Reduction นะครับ 77% เหมือนเดิมแล้วก็แม่งอยู่1 turn เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะติดตัวให้มันสัก 20-30 ไม่ได้หรือไงวะ <laughs> ก็คือหลังจากแปลงร่างตัวก็แข็งโป๊กเลยครับผมใช้คำนี้เลยแบบว่าใครก็เอาไม่ลง Attack and Defense บวก 300% แล้วก็การเก็บคีก็ยังบวกต่อ per ลูกแก้ว1ลูกเหมือนเดิมนะครับบวก2ไปเหมือนเดิมโจมตีเข้าทะลุทุกสีครับ Guard all Attack ครับมีโอกาสอย่างสูงที่จะตีเป็น Critical ครับทำการโจมตีซ้ำและเป็นท่าไม้ตายและที่สำคัญคือสามารถที่จะมองเห็นท่าไม้ตายของคู่ต่อสู้ได้โคตรดีและไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะ ทำไมผมรู้สึกว่าโกจิต้ามันขี้โกงอย่างนั้นเพื่อน เฮ้ย แค่ แม่งของจริงว่ะโกจิต้าเนี่ยผมบอกเลยนะตัวนี้แม่งของแท้เพื่อน โอ้โห เกินอะคือมีคีให้ด้วยนะตั้ง 50% คุณไม่ต้องอัพคีเลยนะตัวเนี้ย ผมว่าคุณไปเน้นหลบหรือไม่ก็เบิ้ลไปเลยเป็นผมนะสำหรับผมนะผมแม่งลงหลบกับเบิ้ลรัวๆไปเลยเดี๋ยวดูก่อนนะว่าผมต้องแก้อะไรไหมแต่โดยรวมมันเก่งมากเลยคือแค่เห็นแค่ช่องนี้ก็เก่งแล้ว นะครับผมแล้วก็4 turn หลังจากที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมาจะทำการ random ลูกแก้ว1สีครับเป็นลูกแก้วรุ้งโอ้โห ซึ่ง มันจะมี combo กับลูกแก้วรุ้งแน่นอนคือมาทรงนี้คือให้คุณรู้เลยครับว่ามาทรงเนี้ยแม่งมี combo แน่นอนมาดูครับแล้วทุกครั้งที่ทำการเก็บลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วอะไรก็ได้นะครับ Attack and Defense บวก 10% ซอสซับสูงสุด 100% โอ้โห แล้วก็ for นี่ไงพูดนะครับเลย for every rainbow ทุกครั้งที่เก็บลูกแก้วรุ้งนะครับผมจะทำให้โอกาสติด critical นะครับและก็ damage reduction 10% หมายความว่ายิ่งคุณเก็บลูกแก้วรุ้ง คุณก็จะได้ตรงเนี้ย บวกไปเลยซึ่งส่วนมากลูกแก้วรุ้งมันจะให้เราเก็บได้เพียงแค่5ลูกนะครับ ก็ลองดูถ้าคุณเก็บได้เยอะก็ยิ่งลด damage เยอะมันก็จะยิ่งถึกขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ ผมว่าแค่บรรทัดเนี้ยเราก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าโกจิต้าเนี่ยมันระดับไหน ผมบอกเลยแค่บรรทัดแค่นี้นะกับการเก็บลูกแก้วรุ้งเราก็เห็นภาพแล้วว่าโกจิต้าเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับผมถ้าคุณอยากถึกแบบถึกเลยก็เก็บลูกแก้วรุ้งให้ได้สัก5ลูกแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ค่อนข้างยากเนาะจริงๆเก็บได้แบบ ขี้หมูขี้หมานะผมว่าแบบที่แบบมันไม่ได้ อะไรมากอะ20ลูกก็เก่งแล้วหมายถึงคุณนะเก็บให้ได้20ลูกก็เก็บให้ได้2ลูกลูกแก้วรุ้งสัก2ลูกมันก็โอเคระดับหนึ่งแล้วนะครับมีลด damage ให้ตัวก็จะค่อนข้างหนาและแต่ถ้าเกิดเก็บได้มากกว่า เก็บลูกแก้วลูกแก้วรุ้งได้3ลูกก็ถือว่าโอเคลดตั้ง 30% ก็คือมันแล้วแต่ดวงในแต่ละครั้งเนาะมันก็ควบคุมยากแหละ แต่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมลุงบันถึงเอาแค่ลด damage อะเพียงแค่1 turn เพราะว่ามันมีการเก็บเพิ่มจากตรงนี้ ก็ถือว่าตัวละครเป็นตัวละครที่ดีมากๆแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็กด Active Skill นะครับผมเมื่อทำการกด Active Skill หรือโจมตีเมื่อคิดกับ24นะครับจะเพิ่มในส่วนของ Attack อีก 50% นะครับแล้วก็เมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตีจะทำการลด damage ที่ได้รับลง 50% เมื่อคุณมีเลือดต่ำกว่า 50% โอ้โห ดูดีเลยทีเดียวนะครับยิ่งใกล้ตายยิ่งเก่งนะครับแล้วก็ความสามารถสุดขี้โกงนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตีด้วย Super Attack นะครับผมก็จะทำการสวนกลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะต้องศัตรู1ตัวแล้วก็ศัตรูมี HP เท่ากับ50หรือต่ำกว่านั่นเองก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าเรามีในเรื่องของการมองเห็นท่าไม้ตายอยู่แล้วใช่ไหมเราก็คำนวณเองมันไม่ต้องคำนวณอะมันเห็นแล้วไง นะครับผมก็โดยรวมผมก็ยังมองว่า เก่ง ตัวนี้ผ่านสำหรับผมนะโกจิต้าผ่านโกจิต้าสำหรับผมคือผ่านเลย <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะครับว่าโกจิต้าเนี่ยสำหรับผมคือผ่านครับ ตัวละครตัวนี้ออกแบบมาดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายเดี๋ยวก่อนนะ ท่าไม้ตาย เพิ่มพลังโจมตีอย่างสูงเลยครับ 100% นะครับสำหรับโคลนพลังคลื่นเต่า แล้วก็ท่าไม้ตายบิ๊กแบง ครับพลังบิ๊กแบงพลังคลื่นเต่าใช่ไหมบวกโอ้โห บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ 100% นาน 4 turn โอ้โห stack ยับยับเลยอะเพื่อนๆ stack อะไรจะขนาดนั้นพ่อคุณเอ้ย คือตัวละครของมันนะครับ มีการตีซ้ำเบิ้ล2ทีถูกไหม มีท่าไม้ตายใหญ่1ครั้ง แล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายรองอีก1ครั้งแน่ๆ แล้วคุณก็ไปลุ้นเอาว่าคุณจะติด passive ตีเบิ้ลอีกไหม ถึงแม้จะยิงท่าไม้ตายไม่ได้กระหน่ำแบบร่างแรกแต่ท่าไม้ตายของ stack ตัวนี้มันแรงมากๆเพื่อนโอ้โห ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าใช้ได้แค่นี้คือเก่งแล้วนะสำหรับผมนะ คือแค่มองเห็นท่าไม้ตายอ่ะ you know คือแบบก็ <laughs> โอ้โห ก็ดีแล้วป่ะ คือแค่มองเห็นท่าไม้ตายมันก็ save เพื่อนแล้วป่ะ เนี่ยผมโดยรวมผ่านครับโกจิต้าน่าจะมีที่ยืนในสังคมนะครับผมกล้ารับประกันเลยตอนนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสล็อตที่ สีเหลืองใช่ไหมผมว่าผมจะเอาตอนนี้ผมเล็งว่าผมจะเอาโกฮังร่าง2ออก ผมจะใส่โกจิต้าเข้าไปแทน เนาะแล้วทำให้ทีม ตอนนี้ทำให้จริงๆมันจะทีมเบจิโต้หรือ ทีมเบจิโต้หรือทีม อะไรว่าฟิวชั่นของโกจิต้าแต่ตอนนี้ผมรู้สึกแอบเชียร์ไปทั้งทีมโกจิต้าแล้วเพราะจะได้ในส่วนของลิงก์จากลีดโกจิต้า10 ปีมันเข้มๆอ่ะอุ้ยเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่ EZA มาเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เก่งโคตรๆนะครับโกจิต้าผ่านเรียบร้อยเก่งมากๆ10 เต็ม 10 เลย ผมให้10 เต็ม 10 เลย ถ้าไม่ตาย10 เต็ม 10 อยู่แล้ว แล้วก็ตัวละครออกแบบมา ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นจริง แต่ผมว่ามันต้องเก่งละแหม EZA มาขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมรอดนะสำหรับผมนะ ผมว่าตัวนี้ผมรอดแหละ <laughs> อีกตัวหนึ่งดีกว่าจะเป็นอย่างไร นี่ไงผม โอเคครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่ได้รับการ EZA มาตีคู่กันเลยแง่งละเพราะว่าเป็นตัวเฉลิมฉลองครบรอบเหมือนกัน นะครับผมก็คือซูเปอร์ไซย่าก็อดโกคูและก็อดป่าเบนั่นเอง มาดูกันว่าตัวนี้จะรอดหรือร่วงนะครับผมเนาะแต่ไอตัวเนี้ยผมแม่งทำใจไว้แล้วเนิ่นนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มันไปสายหลบอะคือโกจิต้ามันชัดเจนมาตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแล้วว่ามันสายแท้งแต่ไอเนี้ยชัดเจนแล้วว่าหลบ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมมาดูนะครับผมก็ภาวนาให้มันรอดนะครับ Power Beyond Super Saiyan หรือ Movie Hero เหมือนกับโกจิต้าเมื่อกี้เลยนะครับผมเนาะแต่ก็แค่จะเปลี่ยนกันนิดนึง นะครับเหมือนเดิมนะไอ้นี่เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ damage reduction แล้วก็ตีเบิ้ล guard all attack คีบวก2ไม่ต่างกันท่อนแรกไม่ต่างกันนะมาดูในส่วนของ Basic Effect เลย ก็คือมีลด damage มีการ์ด7 turn อะไรเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับแล้วก็เบิ้ลทำให้ตายเนาะ Basic Effect ครับ Attack and Defense บวก 200% ได้รับคีต่อจำนวนลูกแก้วคีบวก2ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้เหมือนกัน ทุกครั้งที่ทำการเก็บลูกแก้วนะครับ Attack and Defense บวก 10% 2ทับสูงสุดคือ 77% นะครับทุกครั้งที่เก็บลูกแก้วรุ้ง จะทำการเพิ่มโอกาสในการติด Critical 10% แล้วก็เฮ้ยมันเหมือนกันเลยดิวะ <laughs> เหมือนกันเลยเดี๋ยวเพื่อนเนาะก็ตีใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเหมือนกันเลยนะครับก็ตีเข้าดูสีอันนี้กูอ่านตัวถูกปะเนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่า ร่างแรกนะครับไม่ต้องก็ดีนะไม่ต้องจำเยอะนะผมไม่ขี้ลืมผมเป็นคนที่ขี้ลืมไม่ง่ายมากเลยนะครับคือ บางครั้งแม่งแบบพอเราหลุดจากเรื่องงานมาแล้วใช่ไหมเราก็จำแทบจะจำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับเหมือนกับไปทำงานที่โดนทำลายล้างสมองมาเนี่ยผมก็ เหมือนกัน <laughs> เนาะมีโอกาสติดคีมีตีเบิ้ลมีตีเข้าลูกสีแล้วก็ตีเบิ้ลอีกรอบหนึ่งพยายามหลักๆคือเก็บคีให้ได้เยอะที่สุดครับเท่าที่คุณจะทำได้ถ้าเธอดีคือคี20เข้าไว้แล้วคุณจะติดความสามารถในการที่จะ stack ในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันที่สำคัญมากๆผมว่าสำคัญนะตัวนี้ยิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ตัวละครคุณทั้งถึกทั้งตีแรงมากเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู หลังจาก มันไม่ใช่เป็นโกจิต้าดีกว่านะครับหลังจากอะไรดีหลังจาก Active Skill แล้วกันสำหรับตัวละครตัวนี้ โอเคครับผมหลังจากที่ยิง Active Skill นะครับก็จะแปลงร่างเป็น Super Saiyan God Super Saiyan นั่นเองเอาอ่านเข้าไปอ่านให้มันงงไปข้างหนึ่งนะครับผมมาดูกันเลยครับทำอะไรได้ Damage Reduction นะครับ77 1 turn เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Attack Defense บวก 300% นะครับทำการ ทุกครั้งที่ทำการเก็บลูกแก้วคิดจะบวก2ไปเลยนะครับ Attack ตีเข้าทุกสี Guard All Attack นะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะตีเป็น Critical นะครับเหมือนกัน 50% เจอแล้วนะครับผม มีโอกาสปานกลางนะครับผมก็น่าจะ 30 ถ้าจำไม่ผิดในการที่จะหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ <laughs> สายหลบมาแล้วครับเพื่อน สายหลบมาแล้วนะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนลูกแก้ว ทำการเปลี่ยนลูกแก้วเนาะสีม่วงเป็นลูกแก้วสีรุ้งนั่นเอง คือมันเป็นสายหลบแต่ความสามารถเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยมันก็ดีงามเนาะคือยังไงแม่งก็คงต้องเอาไปคู่กันนะในมุมมองผมนะเหมือนมันเกิดมาคู่กันนะครับ2ตัวนี้ แล้วก็หลังจากที่ตัวละครนี้ปรากฏตัวมานะครับ4 turn จะทำการ random ลูกแก้ว1สีนะครับแล้วก็ยกเว้นสีม่วงนะครับผมเป็นลูกแก้วสีรุ้งนั่นเองอ๋อเพราะว่ามันลูกแก้วม่วงมันเป็นรุ้งอยู่แล้วไงแล้วมันก็เปลี่ยนอีกครับให้เป็นรุ้งเพิ่มไปอีกโอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันเปลี่ยนลูกแก้วรุ้งง่ายๆแบบนี้เพื่อน แม่เจ้า เค ไอ้นี่มันก็หลบแบบพิ้วเลยดีเดี๋ยวผมว่ามันพิ้วจะจัดแน่เลย แล้วก็ for every ทุกครั้งที่ต้องการเก็บลูกแก้วนะครับผมจะ attack and defense บวกไปเลย 10%ซ้อนทับสูงสุดคือ 100% นี่ไง for every rainbow นะครับทุกครั้งที่ต้องการเก็บลูกแก้วรุ้งจะบวก โอกาสในการติด critical และโอกาสในการหลบ 10% โอ้โห แล้วคุณอย่าลืมนะว่ามันเปลี่ยนลูกแก้วยับขนาดนี้ การที่จะเก็บการที่ตัวละครตัวนี้ครับจะเก็บลูกแก้วรุ้ง ได้ 5 ลูกเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแล้วนะคือถ้ามึงจะเปลี่ยนกระหน่ำขนาดเนี้ยผมว่า4 turn ใช่ไหม ผมว่า4 turn ก็นานพอแล้วครับ4 turn ก็นานพอที่ทำให้ตัวเนี้ยผิวมากเฮ้ย ถ้าเกิดไอ้ medium change เนี่ยมันยังเป็น 30% เหมือนเดิมนะครับก็โหบวกกับอีก50อ่ะ แล้วคุณมีการ์ดอีกนะคุณอย่าลืมนะแล้วคุณโอกาสหลบคุณสูงอย่างเงี้ย บางครั้งมันอาจจะหลบได้หมดเลยนะหรือว่าจะโดนต่อยตีสักนิดนึงก็ไม่ตายปะเพราะว่ามันมีการ์ดอยู่อะ แล้วอย่าลืมนะว่าคุณไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยไปตำแหน่งแรกอยู่แล้วคุณเอามันตำแหน่งแรกแค่ turn แรกแล้ว turn ไปคุณเอามันมาซอส2ซอส3อยู่แล้วนะครับแม่งตำแหน่งมันอยู่ตรงเนี้ยไปกับโกจิต้าเลย2 3 2 3 2 3เนี้ยว้าวผมใช้คำว่าว้าวเนี่ยผมแล้วก็ เก็บลูกแก้วรุ้ง7ลูกโอ้ตีซ้ำ มีคีนะครับผมมากกว่าเท่ากับ20ตีซ้ำอีกแล้วก็กด Active Skill หรือคีเท่ากับ24บวก Attack 50% โอ้ โอ้ตีซ้ำกี่รอบจ๋า1 2 3 4รอบ เป็นตัวละครที่ตีบ้ามากครับผมตัวละครตัวนี้แล้วก็เหมือนยังมีอีกนะ เมื่อทำการโจมตีนะครับจะทำการติด Critical และทำการโจมตีซ้ำฮะเดี๋ยวนะมันง่ายจังวะ อ๋อมีอีก <laughs> ถ้าไม่พลิกมาดูหน้านี้นี่คือก็คือเมื่อเลือดครับคุณต่ำกว่า 50% คุณก็จะทำการตีเป็น Critical 1,000,000% ไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีซ้ำนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ผิดขอโทษนะครับมีผมอ่านจำสลับผิดคือมีเลือดมากกว่า 50% What <laughs> เออ อ๋อโทษอีกแล้วผมผิดอีกแล้วผมผิดเยอะจังอะผมอ่านไม่ละเอียดเองก็คือเรื่องของศัตรูมากกว่านะครับ 50% นะครับจะทำการตีติด Critical แล้วก็โจมตีซ้ำนี่ไง มันเขียนว่า enemy อ่ะ <laughs> นะครับผมโอ้โหอย่างนี้ก็ อาจจะไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะได้ใช้แหละครับแต่บอสมันก็จะตายง่ายๆอยู่แล้วอะเนาะไม่เป็นไรก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลยแล้วก็เมื่อตัวละครตัวนี้ครับรับการโจมตีนะครับถ้าเกิดมี เลือดน้อยกว่านะครับ 50% ทำการหลบการโจมตีไปเลยนะครับผมก็ เฮ้ย เก่งนะตอนแรกนึกว่าจะแบบจะไม่ไหวเว้ย ไปมารู้สึกว่า ไหวเว้ย <laughs> ในมุมมองของผมอะ แต่เหมือนจะใช้ได้แค่รอบเดียวปะในความรู้สึกผมมันมีเครื่องหมายเลขหนึ่งอะเนาะอาจจะใช้ได้แค่รอบเดียวของการต่อสู้นะครับเพราะมันถ้ามันใส่เครื่องหมายหนึ่งอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะโกงไปในมุมมองผมนะ แต่แค่นี้ก็โดยรวมผมว่ามันก็ดูเก่งนะครับอันนี้ผมมั่นใจเนาะมันมีเขียนเลขหนึ่งไว้อะมันใช้ได้แค่รอบ แค่ครั้งเดียวในการต่อสู้ไหมหรือว่า ยังไงก็อันนี้ขยายผมเพิ่มเติมได้นะผมก็จำไม่ได้แล้วเครื่องหมายมันเนี่ย เหมือนจะมีเครื่องหมาย infinity อีกอันหนึ่งปะเอาว่าประมาณนี้แหละแต่ถ้าโดยรวมภาพรวมเนี่ยมันเก่งมากๆครับ เป็นตัวละครที่ยิงถ้าไม่ตายแบบยับยับแม่ยับเลยและทุกครั้งที่ยิงถ้าไม่ตายถูกไหมครับมันก็คือการ stack โอ้โห แล้วทุกการ stack อ่ะมันก็ยิ่งทำให้ตัวละครนี้ damage แรงแล้วก็ยิ่งถึกเข้าไปเรื่อยๆผมมองว่าตัวละครนี้เก่งนะครับอาจจะ ผมว่าเรื่องถ้าไม่ตายผมว่าแรงกว่าโกจิต้าแน่นอนเรื่องถ้าไม่ตายตัวนี้แรงมากๆและแรงกว่าโกจิต้า 1,000,000% แต่ถ้าเรื่องแท้งเนี่ยอาจจะ ไม่บอกว่ามันแท้งไม่ดีก็ไม่ได้มันพิ้วอยู่นะในมุมผมอะเพราะมันเก็บลูกแก้วมันน่าจะง่ายกว่ามันเปลี่ยนลูกแก้วยับเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบ ไม่ชอบตัวพวกพึ่งดวงอะตัวนี้ก็อาจจะรู้สึกแบบ drop กับโกจิต้านิดนึงตรงที่มันไม่ได้มีความ balance ให้ที่แบบคุณจะกะได้นะต้องพึ่งดวงแต่นะ มันยิงแรงแล้วผมมองว่าผมให้แบบใกล้เคียงกันแล้วกันไม่อยากบอกว่าใครเก่งกว่ากันต้องไปเล่นจริงอีกรอบนึงแต่ ให้ว่าเก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่เลยนะ ผมให้อย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดดูถ้าเกิดมันออกมาคู่กันน่ะอีกคนนึงเห็นท่าไม่ตาย อีกคนนึงเปลี่ยนลูกแก้วให้มัน combo กันนะ <laughs> คุณก็เลือกเอาเลยว่าคุณอยากจะเอาไปแท้งไหมหรือว่าคุณอยากไปวัดหลบมาคุณก็เลือกได้ผมมองว่านี่คือสูตรสำเร็จที่ลงตัวมากๆเก่งครับทั้ง2ตัวเป็นตัวละครเฉลิมฉลองครบรอบอยู่แล้วแล้วออกแบบมา เก่งขนาดนี้ พูดตามตรงนะ <laughs> จริงๆทุกปีอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ตัวละครเฉลิมฉลองที่รับการ EZA มันจะค่อนข้างเก่งแล้วก็นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตอบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เก่ง ไอ้ตัวรองของตู้10ปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโกฮัง ร่างสองป๋าเบที่ก็จืดจางอยู่แล้วจางไปอีกเจฟีด3ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้2ตัวเนี้ยทั้งโกคู ทั้งไอ้ตัวเฉลิมฉลองปีเก่าเนี่ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยกับโกจิต้า น่าจะผมรู้สึกชอบมันมากกว่าอีกนะ <laughs> ในมุมมองผมอะ มีแค่โกคู4ตัวเดียวตัวใหม่ที่ผมรู้สึกว่าเข้ากับไอ้ตัวนี้มากๆเลยในมุมมองผมนะเนาะก็ส่วนตัวอื่นก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกคือมันไม่ได้จำเป็นแล้วล่ะ <laughs> ถ้าไอ้นี่จะ EZA มาโหดขนาดนี้ นะครับผมโอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวสกิลนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ถ้าเกิดผมมีการแปลผิดไปนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเสริมมาได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม